เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะทุกคน ยังไงต่อเนี่ย เราไม่รู้ยังไงต่อ ด็อกเตอร์มันก็ตายไปแล้ว เราก็เดินสำรวจต่อเลยนะฮะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง อย่าวงเวงดิ มีอะไรไหมตรงนี้ มีทาง ทางลง ทางลง โอเค ตรงนี้มีซอก ตรงนี้ห้องอะไร โอเค สำรวจ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ห้องโถง ห้องโถงแบบนี้ เดินค่อยๆเดินเลย
Thank God you survived.
เฮ้ย ไอ้หลวงพ่อ
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
อะไรของมึง วะ
Meet me outside.
มึงทำอะไรมึง
We're close now.
มึงจะทำไม อะไรวะ ให้หาอะไร เฮ้ย ปิดประตูก่อนเลย ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจ อื้อหือ มีกล้องด้วย อืม ปิดประตูดังยังวะ โอเค ไม่มีอะไร ไม่อยากไปต่อเลยอะทุกคน เดินทางนี้ ประตูนี้ เฮ้ย เออปิดก่อนเลย ห้องอะไรวะเนี่ย มีล็อกเกอร์อย่างนี้ น่ากลัวว่ะ ตรงนี้มีอะไรไหม โอแฟม ในซอกนี้มีอะไรไหมโอเคค่อยๆเดิน เฮ้ย โอเวงจังวะ มีรอยรอยเลือด ในนี้มีอะไรไหม โอเคทาน โอเคเรียบร้อย ได้มาหนึ่งก้อน เฮ้ยใครวิ่งบนหลังคาวะ โอเค เราต้องเดินขึ้นนี่ไป อื้อหือ ไฟไหม้เฮ้ย
I had to burn it.
อะไร
All of it. Murkoff took so much from us. Used us.
อะไร
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
อันนี้หาอะไรอะ
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
โดดเลย
Get out. You want
หมอบ
to get out.
มีอะไรวะ มีอะไรไหม ไม่มีไม่มี โอ้ห้องนี้ไฟไหม้ บาทหลวงมาเผาหรือเปล่าวะ โอเค ห้องมืด มืดสลัวอย่างนี้ โอเคมีโน้ต เก็บไว้ก่อน ข้างนอกน่าสว่างแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ย เสียวอ่ะ มีอะไรไหมอะตรงเนี้ย อือหือ ควัน ต้องค่อยๆเดินนะ อือหือ อยู่นานไหมอยู่นานมากไม่ได้ เราจะทำไงอะ เราไปทางนี้ปะ ในเมื่อห้องนั้นมันเข้าไม่ได้อะ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอเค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  ใครวิ่งวะ ใครวิ่งวะ ต้องไปเปิดอะไรสักอย่างก่อนนะ ต้องไปเปิดอะไรสักอย่างก่อน เฮ้ย ไอ้แจ๊ค มึงมานี่ทำไม โอ้โหวิ่งเลย เข้าร่องก่อน เข้าร่องก่อน ไอ้แจ๊ค ลูกมานี่ทำไม เปลี่ยนมาก่อนแล้วทุกคน มันไม่ได้มาห้องนี้ มันอยู่ไหนอะ โอ้ ไม่กล้าไปเลยอะ เราขอดูลาดราวตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันจะมาอีกรอบไหมอะ เจอไอ้แจ็คอีกแล้วอะ ไปทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่นี่ โอ้โห ไม่กล้าไปอะทุกคน มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ อยู่นี่ปะ โอ้ โอ้ ห้องนี้ห้องอะไร เจ้าทำอะไรอ่ะ
Did you bring your ducky?
นี่มันห้องอะไร โอเค เปิดวาล์ว โอเค โอเค เปิดวาล์วแล้ว โอเค เรียบร้อย ไอ้แจ็คมันอยู่ตรงนั้น หวังว่ามันจะไปแล้วนะ เฮ้ย มานี่มาเนี่ย มันมามันมามันมา มันมามันมา โอเคมันไปนู่นละ โอ้โห มันยืนอย่างงี้ ยืนอย่างงี้จะไปไหนแล้วพี่น้อง เอ้ยอะไรวะ เขียนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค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  มานี่มานี่ แอบก่อนเลย แอบก่อนเลย โอ้ โอ้ ลุ้นจะจัดเลยเนี่ย หวังว่ามันจะไปแล้วนะ ไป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  ไปเลย อย่ามาอยู่แถวนี้ อยู่นั่นปะ อยู่นั่นปะ เราไม่กล้าไปอ่ะทุกคน อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไหมอะ เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเลย หวังว่ามันจะไม่เห็นนะ ตามมันไปตามมันไป คิงไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรของมึง โอ้โห โอ้โห เกือบแล้วไปล่ะ โอ้โห โอ้ต้องรอให้มันไปก่อน โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค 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 ให้ไปไหนอะ นี่เหรอ นี่ปะ นี่ไง เออปิดประตู เออ โอเค มันจะเข้ามานี่ไหมอ่ะ เข้ามาแน่เพราะมีล็อกเกอร์ ฝ่าไปเลยดีไหมอ่ะ ฝ่าไปเลยดีไหม ทุกคนว่าไง โอเค โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเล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 ย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย โอ้ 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 โอ้มึงจะมานี่ทำไม เฮ้ย โอ้มึงจะโหดไปไหนล่ะพี่แจ๊ค ไปเถอะไปเลย ไปยัง ไปยัง โอ้ น่าจะไปแล้วทุกคน โอเควิ่งเลย วิ่ง โอเคโอเค มันน่าจะหยุดแล้ว ทางนี้ล่ะ วู้ วู้ โอเคไฟดับหมดแล้ว